ทดสอบเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8สวัสดีครับวันนี้ผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับวันนี้เราจะมาติด กล้อง 4K นะครับกล้องหลังเป็นตัว 2K ด้วย ตัวนี้พิเศษกว่ารุ่นอื่นคือมันเป็นกล้องที่ใช้เซ็นเซอร์ Sony กล้องหน้า 4K กล้องหลัง 2K ใช้ Sony ทั้งคู่นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ แบรนด์นี้แถม memory 64 จิกเป็นมาตรฐาน U3 ก็คือเป็น memory แบบ High Speed ให้ด้วย 64 จิกดังนั้น ความสมบูรณ์แบบมีแน่นะครับกับกล้อง Scene DriveGuard 810 เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกับ Toyota Alphard คันนี้กัน ตามมา กล้องที่จะติดนะครับตัวนี้เป็น กล้องหน้าแบบ 4K ก็คือ Scene DriveGuard 810 นะครับกล้องหลังเป็นตัว 2K นะครับเซนเซอร์ Sony ด้วยนะ เสร็จแล้วกล้อง Scene อ่ะที่มันปฏิวัติวงการก็คือกล้องตัวนี้เขาให้ GPS มาด้วยนะครับซึ่งกล้อง Scene เวลาเราซื้อส่วนใหญ่เราจะต้องซื้อ GPS เพิ่มนะครับตัวนี้ให้มาด้วยเพื่อเก็บพิกัดลงบนวิดีโอที่เราบันทึกนะครับ ส่วนตัว สายกล้องหลังก็นี่ ยาวเพียงพอสำหรับเดิน Alphard นะครับกล้องหน้าเป็นหัวชาร์จมาตรฐานนะครับมีช่อง USB ให้1ช่องสำหรับคนที่เสียบปกติแต่ถ้าเกิดทางร้านเดินใช้ Field Tab ตัวนี้ก็จะเก็บซ่อนอยู่ข้างในทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันกับตัว Scene DriveGuard 810 4K ตัวนี้ รถ Alphard นะครับก็จะติดทางด้าน ฝั่ง ตรงผู้โดยสารนั่งนะครับเพื่อไม่ให้มัน ไปเกะกะหรือไปรบกวนสายตาคนขับนะครับ เมื่อเรา ทดสอบกล้องนะครับโดยการ ติดเสียบสายทดลองก่อนว่ากล้องทำงานใช้งานได้สมบูรณ์แบบนะครับเราค่อยติด นะครับอย่าลืมการติดตั้งกล้องควรแกะ ตัว พลาสติกป้องกันหน้าเลนส์ออกก่อนนะครับผมเห็นว่า รถบางคันติดกล้องมาแล้ว3 ปี 4 ปี แต่ไม่ถอดนี้ออกแล้วโทษว่ากล้องมันไม่ชัดเพราะว่าเราไม่แกะออกนะครับอย่าไปกลัวมันเลอะ ถอดออกเลยนะครับ กล้องหน้าเดินแล้วนะครับ GPS เขาก็จะให้เสียบ ตรงสายชาร์จของกล้องหน้าครับจะมีสายชาร์จมา เสียบ GPS นะครับ การที่กล้องมี GPS ทำให้มันไม่ต้องตั้งวันที่บ่อยๆ ตัวนี้นะครับข้อดีของ GPS อีกอย่างหนึ่ง นอกจาก GPS จะเก็บพิกัดให้แล้ว GPS ยัง ทำหน้าที่ตั้งวันที่ให้เรา ทุกครั้งที่เราใช้รถ ตอนนี้เรากำหนดจุดติดตั้งนะครับแล้วก็ติดตั้งกล้อง ผ่านตัวแผ่นใสรองการติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องหน้านะครับก็ทำงานแล้ว กล้องของ scene นะครับสามารถแสดงผลกล้องหลัง กดสลับไปสลับมาได้นะครับ แล้วแต่เราชอบว่าเราชอบ ตั้งไว้แบบไหนนะครับแล้วก็กล้องมี Wi-Fi สามารถดึงข้อมูลผ่านมือถือได้โดยที่ไม่ต้องถอด memory ออกมานะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มเก็บสายขึ้นด้านบน ก็จะใช้กลุ่มของท่ออ่อน เป็นตัวบังคับสายนะครับเพื่อไม่ให้มันเกะกะและให้มันดูสวยงาม อันนี้เราก็ เตรียมเก็บสายเข้าตัวท่ออ่อนไว้ก่อนนะครับ ก็สายของ scene จะเป็นสายที่เส้นใหญ่พอสมควร ก็เวลาเก็บก็ค่อยๆเก็บได้ไม่มีปัญหานะครับสำหรับคนที่ งานติดตั้ง เสร็จแล้วก็หุ้มด้วยเทปผ้ากันความร้อนสักนิดหนึ่ง นะครับ อย่างงอง กล้อง scene นะครับ สายอ่ะมันจะมีทั้งหมด3เส้นเวลาเก็บขึ้นข้างบนนะครับทีแรกมันมาจากกล้องอ่ะ2แล้วมันเจอ ตัว GPS อีก1นะครับ ก็จะเป็น3เส้นเราก็ต้องค่อยๆเก็บขึ้นข้างบน ทีนี้มาดูเรื่องของความยาวกันนะครับ เอาหน้ากากออกก่อน ทีนี้มาดูเรื่องของความยาวของ สายกล้องหลังกันนะครับตอนนี้ ผมโยงกล้องหลังให้ดูเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูกับรถAlphardนะครับที่ทุกคนบอกว่ามันจะเดินได้เหรอ บอกเลยเหลือๆนะครับ สายยาว6เมตรเนี่ยเหลือเฟือ นะครับทุกเจ้าจะให้แค่5เมตรของซีนอาจจะให้6เมตรนะครับ อันนี้เราก็อยู่ในช่วงของการเดินสายไปยังกล้องหลังนะครับ ก็เก็บสายเข้าตามระบบไม่ต้องไปคิด ซับซ้อนนะครับ คือบางคนคิด ซับซ้อนว่ามันต้องเดิน เข้าตรงนู้นหลบตรงนี้ เดี๋ยวจะแอบขึ้นรถกัน ตัว scene driveguard นะครับ ก็ต้องหาที่วาง GPS ให้ดี ไม่ให้มันเกะกะ
ปกติไม่เจอตะปู4 นิ้วก็บุญเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เราทำการซ่อนสายของ กล้องหน้ากับ GPS นะครับ ก็ ซ่อนไว้ด้านข้าง จะได้ไม่เกะกะแล้วก็ ดูเรียบร้อยที่สุด ขั้นตอนนี้เราเก็บสายของ ตัวAlphardนะครับก็ เก็บจากด้านหน้านะครับยาวไปถึงด้านหลังก็จะเก็บขึ้นแนวนี้ ไปถึงตัวท้ายรถ นะครับก็ เก็บเพื่อไม่ให้สายมันหล่นลงมานะครับดังนั้นวิธีการเก็บของเราก็เก็บได้หลายแบบ จะมาเก็บผ่านขอบยางก็ได้นะครับหรือจะตัว บังม่านตัวนี้ก็ได้ เช่นเดียวกัน นะครับก็เดี๋ยว เสร็จแล้วไปดูท้ายรถกันว่า มาถึงAlphardแล้วเราเดินไปท้ายรถเนี่ย สายเหลือเท่าไหร่ นะครับ เราจะได้ทำตามกันได้ นี่นะครับ สายกล้องหลังของที่เหลือจากการเดิน Alphard นี่ยาวขนาดนี้เลย เห็นไหม ถึงบอกว่ามันเพียงพอนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มของกล้อง 70mai A500 A800 สายจะ มาถึงพอดีพอดีเลยนะครับซึ่ง มันตึงมากแต่ว่าถ้าเป็นของ Scene เนี่ยสายจะเหลือเยอะนะครับก็เพียงพอต่อการใช้งานนี่ขนาดผมเดินแบบสบายๆเหลือๆนะถ้าเดินให้ตึงสายก็จะ เยอะขึ้นมาอีก นะครับ เดี๋ยวมาดูการติดกล้องหลังกัน เอาอย่าง ตอนนี้สายกล้องหลังนะครับ สายกล้องหลังก็เดินมา ผ่านตรงนี้แล้วก็เข้าท่อยางนะครับเข้าท่อยางของตัวรถ ขึ้นไปด้านบนนะครับกล้องหลังติดตำแหน่งนี้ นะครับมุมมองก็จะเป็นมุมมองก้มลงมา ของ Alphard นะครับอย่างที่บอกว่าสายเหลือเฟือนะครับปิดแล้วก็ใช้งานได้ยุคนี้นะครับติดกล้องแล้วติดกล้องหน้าหลังดีกว่านะครับสำหรับงานตัว Scene DriveGuard 810 นะครับก็ติดตั้งตัว Alphard เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจหรือต้องการให้เราไปติดตั้งให้ ก็สแกน QR code ที่จอนะครับหรือติดต่อตามที่อยู่ด้านท้ายคลิปได้อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับใคร จะติดกล้องหรือเพื่อนอยากจะติดกล้องก็แชร์คลิปนี้ไปนะครับก็จะเห็นแนวทางการทำงานแล้วก็วิธีการติดตั้งของเรานะครับอย่าลืมนะครับเราติดตั้งแบบไม่แกะตัวรถนะครับเพราะนั้นการแกะหรือการถอดคอนโซลของเราเนี่ยจะมีน้อยที่สุด นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า หรือจะเอา Scene DriveGuard 810 4K ชอบบันทึก 24 ชั่วโมง ต้องใส่สาย Hardwire Kit ยี่ห้ออื่นให้ Full HD ยี่ห้อนี้ให้ 2K เซนเซอร์ Sony